ผลงานครับใส่กุ้งเฮา พอได้ก่อยอยู่ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่น้ำผมสิงห์แจงจากบ้านและกับทีมงานแจงจากบ้านคือเขาครับพี่น้องทีมงานสายจวดจวดเสาจวดแรงจวดหน้าจวดหลังครับพี่น้องถึงเวลากับบินเซลหน้าเซลหลังมาคือเก่าครับเดินทางมาถึงอีพีนี้ครับตั้งใจสีปีใส่กุ้งฝอยครับตั้งใจเสียวสูมาแจกพี่น้องแล้วเหม็นจักสิเขาบ่เขาบ่ฮู้ครับลองเบิ่งก่อนแต่ทีเนี่ยเขาเป็นมือใหม่ครับบ่ได้เก่งปานไหนก็อาศัยว่าตามเคยใส่มาแหละตามเคยเห็นมาแหละครับมันก็เคยเข้าอยู่นะลองเบิ่งครับไฟเข้าหรือบ่เข้าจังได๋ก็ฝากติดตามครับพี่น้องไปครับจวด ถึงเวลาประกอบชิ้นส่วนแล้วครับส่วนประกอบก็จะมีหัวอาหารสองกรัม ลำข้าวสองกรัมแล้วก็มีข้าวสารเครื่องกรัมครับใส่ลงไปคนลงไปไผเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็แล้วแต่ครับกับประมาณนี้นะครับเนาะคร่าวๆเฮ็ดแล้วเราก็สิมัดเป็นจุกๆนี่ครับ เพื่อสิไปใส่ใน ที่ดักกุ้งนั่นล่ะอย่าลืมขัวด้วยล่ะครับพี่น้อง นี่แหละครับไม้เฮาสระที่เฮาสิใส่กุ้งมื้อนี้ครับ น้ำถือว่าหลายครับเต็มเลยครับ บรรยากาศตอนเย็นครับพี่น้อง สิพา ทุกท่านมื้อนี้มาใส่ กุ้งครับใส่กุ้งใส่ปลาซิวครับพี่น้อง ผมไปซื้อไอที่ใส่มาไอที่ใส่มาไหมครับนี่ ว่าสิมาลองใส่บ้างครับ สูตรเหยื่อเฮาก็ตามที่ในคลิปบอกกันนะครับ เดี๋ยวเรามารอส้มครับใส่ประมาณสองอันครับบ่หลายปานใด คาดว่า น่าจะได้ครับ ฝากติดตามครับทุกท่าน บรรยากาศตอนแรกพี่น้องโอ้สวยงามครับ บรรยากาศดีครับ เออลมพัดเย็นๆครับ ครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องเดี๋ยว มื้อเช้าเฮามายามครับ มาเบิ่งว่า สิได้หรือบ่ได้ครับ ฝากติดตามครับผมพี่น้อง บ๊ายบายครับเราเจอกันครับ จวดครับพี่น้องไป เดี๋ยวเจอกันครับพี่น้อง นะครับ เอาเอาขึ้นเลย สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าครับ มาย้ำรอบครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ไปแล้ว คือว่าขึ้นมั้ง
โอ้ได้อยู่
ได้บ่
ได้อยู่
โอ้บ่ปานใดเว้ย
หลายเติบอยู่
โอ้บ่ผ่านครับเหลืออีกหน่อยนึง ไป
นี่คือมันหลายๆว่ะ
ฮะ
มันคอลงมาขึ้นหน่อย
<laughs> สูตรเงี้ยครับบ่ผ่านบ่นี่ ไปอีกอันหนึ่งคือบ่ บ่ผ่านเลยครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าครับ อีกอันหนึ่ง
เอออันนี้ยังถือแน่อยู่
ถือบ่
ถืออยู่ หลายอยู่
โอ้ แสดงว่าแบรนด์บ่ผ่านเนาะเรียกว่าเฮาใช้บ่ถือบ่จัก
มันโล่งมั้ยโอ้มันหกมั้ย
อืม
ได้แน่อยู่นะ
เออนี่เขาไล่ครับพี่น้องพอได้อยู่เด้นี่ ไป พอได้อยู่
ก่อยอยู่
พอได้ก้อยอยู่ <laughs> เออนี่หลายอยู่
โคโยตี้โคโยตี้
อันนั้นน่าใส่น้ำเล็กไปจักเนาะเรียกบ่ได้วะ แต่ว่าตอนเรียกปลาเขาปลาไอ้มันเขาแน่อยู่เด้
เจ้าบอกหอยเขา
ผลงานครับใส่กุ้งเฮา พอได้ก้อยอยู่ครับหันใส่จักสี่หานี่ได้เด้เนาะ
อืมได้อยู่พอได้ก่อยอยู่
แต่ว่า พอได้ก้อยอยู่ใส่สั่นมึง เออก็ก็ได้นิดนึงครับอันนี้ก็ได้นิดนึงอยู่งูดิตัวนี้หลายแน่อยู่ได้นี่
เป็นยังไงเอ้ามันคือออกได้
เหี้ยเหรอ
โอ้ยเสียดาย เต้นเอาไว้ล่ะ
โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเจอไหมครับ บายบายสวัสดีครับพี่น้อง บ่ผ่านเลยครับพี่น้องถือว่าบ่ได้ครับเคยใส่แตะกอนบ่ได้ถ่ายคลิปถือว่าได้หลายเด้อครับพอได้อยู่กว่านี้นะแต่มื้อนี้มาถ่ายคลิปมันบ่ได้ครับฝากติดตามฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องกดกระดิ่งผมเนี่ยเจอกันในพี่หน้าครับพี่น้องขอให้พี่น้องเฮงรวยๆทุกท่านครับบ๊ายบายครับ